รีวิวเมคอัพเบสของ Oriental Princess ที่ทำให้งาน finish look ผิวสวยแบบนี้กัน
และนี่คือ Beneficial All Day Bright Makeup Base
ตัวนี้เขาเป็นเมคอัพเบสผิวไบรท์เนียนใสที่ช่วยทำให้ผิวที่ไม่สม่ำเสมอเนี่ยสว่างกระจ่างใส
และทุกคนดูเนื้อของเขาก็คือนุ่มมากเกลี่ยง่ายบางเบาแบบนี้เลย
ของน็อตเนี่ยจะใช้เป็น Pink Tone นะทุกคน เพราะว่าเขาเหมาะกับผิวขาวเหลือง
หลอดนี้เขามีส่วนผสมของชะเอมเทศด้วยที่จะช่วยลดพวกรอยดำรอยแดงจากการอักเสบของผิว
แล้วทุกคนดูเนื้อของเขาก็คือเกลี่ยง่ายมากด้วยเทคโนโลยีของ Soft Matte Filter เนื้อเขาจะเหมือนกำมะหยี่แบบนี้เลย แล้วก็จะปรับให้ผิวเนี่ย
ดูเรียบเนียนสม่ำเสมอขึ้น
นี่ทุกคนดูความแตกต่างข้างที่ทาดูผิวสวยและกระจ่างใสขึ้นมาเลยเขายังมี
และ
Peony Extract และวิตามิน B3 ด้วยนะที่จะช่วยทำให้ผิวเนี่ยดูชุ่มชื้นเงางามสุขภาพดีแบบนี้เลยเขาอ่อนโยนปลอดภัยนะ
ตัวนี้
ผิวแพ้ง่ายใช้ได้
finish look แล้วค่ะทุกคนผิวก็คือดูสวยสุขภาพดีแบบปังมาก
ปกติเนี่ยจะใช้ก่อนลงรองพื้นหรือว่าจะใช้ตัวนี้ตัวเดียวเป็น everyday look ไปก็ได้สาวคนไหนอยากผิวสวยผิวเสกได้แบบนี้
สาว
Beneficial All Day Bright Makeup Base ตัวนี้เลย